สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธาวดีไกรศรีทุม อยู่ชั้นม สองทับสิบ เลขที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอประวัติของวัดมหาธาตุค่ะ พระมหาธาตุแห่งนี้อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ใกล้วัดราชบูรณะ และเป็นพระอารามหลวงซึ่งสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ขุนหลวงพระง่วง ช่วงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แต่ในตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จดี พระองค์ก็ทรงเสด็จสวรรคตก่อน หลังจากนั้นก็มีการสร้างต่อเติมจนกระทั่งมาเสร็จในสมัยสมเด็จพระราเมศวร โดยพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างพระปรางประธาน และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ใต้พระปรางประธานของวัดในช่วงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในสมัยนั้นวัดมหาธาตุถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองเลยก็ว่าได้ เพราะมักมีการจัดพระราชพิธีต่างๆขึ้นที่นี่ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญขึ้น นั่นก็คือ พระศรีศิลป์จมื่นศรีสอนรัก ใช้เป็นที่ซุ่มพลก่อนจะยกพลเข้าจับกุมสมเด็จพระศรีเสาวภาค และด้วยความที่วัดเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสีด้วย ทำให้มีการก่อสร้างและดูแลอยู่ตลอด อย่างช่วงหนึ่งยอดพระปรางพังลงจนไม้เกือบครึ่ง และมีการต่อเติมบูรณะใหม่จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงศรีกรุงครั้งที่สอง วัดแห่งนี้ถูกทำลายจนเหลือเพียงซากปรักหักพังและถูกทิ้งร้างไว้นานหลายปี สิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัดมหาธาตุ คือ หนึ่ง เศียรพระในรากของต้นโพธิ์ สาเหตุที่เศียรพระอยู่ในใต้ต้นไม้แบบนี้อาจเพราะว่าเศียรพระอาจจะหักลงมาในสมัยกรุงแตกเป็นจังหวะเดียวกับที่ต้นโพธิ์เจริญงอกงามขึ้นมาพอดี ทำให้รากไม้ขึ้นมาปกคลุมกลายเป็นภาพที่ทุกคนเห็นในปัจจุบัน สอง พระปรางประธานขนาดใหญ่ ปัจจุบันพระปรางประธานนี้พังทลายลงมาแล้ว ทำให้ไม่สามารถเห็นความงามในอดีตได้อย่างครบถ้วน แต่ครั้งหนึ่งเคยมีราชทูตลังกามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ และบอกไว้ว่า บริเวณฐานของพระปรางมีรูปสิงโต หมี หงส์ นกยูง กินนร โค สุนัขป่า กระบือ มังกร ประดับอยู่ โดยอาจสื่อถึงสัตว์ป่าในป่าหิมพานต์รอบเชิงเขาพระสุเมรุ และในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุได้มีการย้ายไปประดิษฐานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว สาม พระปรางค์ขนาดกลาง พระปรางค์ขนาดกลางจะอยู่บริเวณด้านนอกของวิหารคดและวิหารคดที่ว่านี้จะอยู่รอบๆพระปรางค์องค์ใหญ่อีกที สี่ เจดีย์แปดเหลี่ยม เจดีย์แปดเหลี่ยมของที่นี่มีความพิเศษมาก เพราะว่าในจังหวัดอยุธยามีแค่วัดนี้เท่านั้นที่มีเจดีย์แปดเหลี่ยม โดยชั้นบนสุดประดิษฐานด้วยพระปรางค์ขนาดเล็ก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ